มดดำช่วยเคลียร์คลิปมะตูมนัวนายแบบ เจ้าตัวเครียดขอปิดมือถือ รายการแฉโดยสามพิธีกรมดดำคชาภาน็อตวรลิศและแจ็คแฟนฉัน รายงานเกี่ยวกับประเด็นข่าวคราวของดีเจมะตูมเตชิน ที่กำลังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในตอน โดยมดดำย้ำว่าทางรายการและตัวดีเจมะตูมได้รับทราบถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลที่ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าดีเจมะตูมคือตัวแทนของดาราที่ทำตัวอภิสิทธิ์ชน Privilege VIP ละเมิดคำสั่งของรัฐบาล ทั้งๆที่ประชาชนทั่วไปหาเช้ากินค่ำนักเรียนนักศึกษาปฏิบัติตามคำสั่งตามกฎอย่างเคร่งครัด แต่ดารากลับจัดปาร์ตี้รวมตัวกันหรูหราฟู่ฟ้าและพาเชื้อไปติดคนอื่นเป็นปัญหากับสังคม ทางมะตูมและรวมไปถึงตัวของมดดำต้องขอโทษที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและขอร่วมประณามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งมดดำเผยว่าเพิ่งโทรศัพท์คุยกับดีเจมะตูมระบุเจ้าตัวเครียดมากพร้อมบอกจะขอปิดมือถือไม่ติดต่อใครและให้ PR แกมมี่ช่วยชี้แจงข่าวกรณีของผู้ประกาศ NBT ให้ด้วยว่าไม่ได้ไปงานวันเกิดตนและมะตูมไม่ได้รู้จักนอกจากนี้ช่วงหนึ่งของการรายงานดีเจมดดำงัดคลิปที่กำลังแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นคลิปที่ดีเจมะตูมหยอกล้อถึงเนื้อถึงตัวกับนายแบบหนุ่มออกมาเผยแพร่พร้อมชี้แจงแทนว่าคลิปนี้ตนอยู่ในเหตุการณ์ความจริงแล้วเป็นเหตุการณ์จากงานอีเวนต์หนึ่งนานมากแล้วไม่เกี่ยวกับงานวันเกิดดีเจมะตูมอย่างที่กล่าวอ้างกัน พร้อมเผยข้อความจาก account โซเชียลของนายแบบแนวเซ็กซี่3คนที่ถูกโยงว่าทั้งหมดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับดีเจมะตูมทั้งสิ้นส่วนกรณีที่สื่อหนึ่งลงว่าในงานนั้นมีดาราจากซีรีส์วัยรุ่นชื่อดังชื่อย่อเป็นขนมเยลลี่ร่วมด้วยน้องดาราชี้แจงมาแล้วว่าไม่ได้ไปร่วมงานดังกล่าวและหลังทราบข่าวว่าตนถูกโยงเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยก็ได้ไปตรวจหาเชื้อแล้วซึ่งผลออกมาเป็นลบไม่ติดเชื้อแต่อย่างใด